อันนี้เรามาเช็คเทอร์โมสตาตก่อนนะครับ ตัวควบคุมความร้อน ว่าขาดพังเสียไหม ครับ ถ้ามิเตอร์ร้องอย่างนี้แสดงว่า ไม่ขาดทำงานได้ปกติ นะครับ คือเทอร์โม เทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ นะครับ เทอร์โมมิเตอร์หรือเทอร์โมสตาต ครับ ต่อไปมาเช็คขดลวดความร้อนหรือฮีเตอร์ ฮีเตอร์สามสายนะครับ ฮีเตอร์สามสายกับสองสายต่างกันยังไงครับ คือฮีเตอร์สองสายนี่คือ ร้อนอย่างเดียวไม่มีอุ่น นะครับ ก็จะมีขดลวด เอ่อ ขดลวด สองขด ถ้าฮีเตอร์สองสายคือขดลวดสองขด เปิดปุ๊บร้อนเดือดเดือดแล้วตัดเลย ครับ แต่ถ้าสามสายนี่คือร้อนพอร้อนเสร็จแล้วก็มาที่อีกขดลวด อีกขดหนึ่ง ที่มีความต้านทานสูง ครับ ความต้านทานสูงจะให้ไฟเข้าน้อยแล้วก็ ความร้อนต่ำก็คือมีอุ่นในตัว นะครับ นะครับ นี่คือความรู้เรื่องฮีเตอร์ความร้อนนะครับ สามสายกับสองสาย สองสายร้อนอย่างเดียวไม่มีอุ่น เดือดเสร็จแล้วตัดเลย แต่สามสายนี่ร้อนเสร็จแล้วตัดมาอุ่น นะฮะ นี่คือสามสายเป็นระบบอุ่นในตัว นะครับ จะต่างกันตรงนี้ เดี๋ยวมาวัดขดลวด ขดลวดฮีเตอร์ ตัวนี้คือตัวทำให้เดือดนะครับ แทบว่า ไฟถึงกันเลย ความต้านทานแทบไม่มีเลยครับ เนี่ยร้องขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว ตัวเลขจะขึ้นแค่ นะครับ ขึ้นแค่เลขหนึ่ง คือแทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลย แทบจะไม่มีความต้านทานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขดลวดตัวอุ่น นะขดลวดตัวอุ่นจะไม่ร้องแสดงว่าไม่ถึงกัน มีความต้านทานถึงจุดเก้าเจ็ดเก้านะครับ ดูตรงนี้นะครับ ความต้านทานขึ้น จุดเก้าเจ็ดเก้าคือความต้านทานสูงมากก็คือเป็นแค่อุ่น นะทำให้น้ำอุ่นแค่นั้นเองไม่ร้อนนะครับ นั่นคือคุณสมบัติ แต่ตอนนี้คือตัวนี้คือน้ำอุ่นอย่างเดียวไม่ร้อนครับ อุ่นอย่างเดียวไม่ร้อนนะครับ ก็เรียกง่ายว่าแผ่น แผ่นฮีเตอร์ความร้อนตัวนี้ โอ้ยเด็กแว้นมาอะไรแถวนี้วะ คือตัวนี้อุ่นนิดเดียวนะครับตะกี้ลองใส่น้ำแล้วก็เสียบดูอุ่นนิดเดียว มีความรู้สึกว่าอุ่นเฉยๆ นะครับไม่ไม่ร้อนเลย น่าจะประมาณสักสามสิบองศาได้แค่นั้นเอง แต่ขดลวดตัวนี้ขดลวดตัวต้มนี่ครับ เนี่ยไม่สามารถต้มได้นะครับ เหมือนกับเหมือนกับขาดแล้วอ่ะเนี่ย ความต้านทานมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือ ตัวต้มเนี่ยขาดแล้วครับขดลวดขดลวดขดลวดถึงกันแล้วเนี่ย คือเสื่อมไปแล้วครับ short turn นะ จริงๆมันต้องมีความต้านทาน อันนี้คือมัน short turn ขาดครับไม่สามารถ ให้ความร้อนได้ เพราะนั้นเคสนี้ครับต้องเปลี่ยน ฮีเตอร์ขดลวดความร้อนตัวนี้ครับ มีใน Lazada ถูกๆประมาณเก้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดฮีเตอร์ตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวถอดฮีเตอร์ออกมาแล้วก็ สายตัวนี้ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า จะได้ไม่หลง เวลาประกอบจะได้ไม่หลงนะครับขั้วไหนเป็นขั้วไหน หรือไม่ ถ้าไม่ประกอบไว้ก็เดี๋ยวจะหล่นหายถ้าเก็บไว้ไม่ดี หรือไม่ก็ ถ้าใคร กลัวจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับ ว่าสายไหนเข้าตรงไหนตรงไหน ประแจก็มีครับแต่ไม่ใช้ มีคีมแล้วเอาคีมหมุนออกง่ายๆ สายเทอร์โมสตาตก็ ใส่ไว้เหมือนเดิม เอาเอาสายขดลวดออกมา สายขดลวดความร้อนออกมาสายฮีเตอร์ออกมา สาย เทอร์โมสตาตก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ตัวสีแดงนี่คือไฟ ครับคือลาย นี่ลายนี่นิวตัน นะ ส่วนสีขาวตัวนี้ก็คือออกจากเทอร์โมสตาต นะครับ ออกจากเทอร์โมสตาตมาเข้า ตัว ตัวต้มขดลวดต้มขดลวดความต้านทานต่ำ ครับ แล้วก็ออก แล้วก็ขดลวดอุ่นนี่จะไปที่นิวตันครับ ก็คือว่าอุ่นอัตโนมัติเพราะว่าเพราะว่าขดลวดความร้อนต่ำ จะออกไปนิวตันครับคืออุ่นอัตโนมัติ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ เคเบิลไทตัดออกไปเลยนะครับ แล้วก็หมุน ตัวนี้ออกมาเลย หมุนน็อต ของฮีเตอร์ ยังไม่ออก คลายออกให้สุดเลย โอเค ออกแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวน็อต อุปกรณ์ล็อก อุปกรณ์ยึดล็อกเก็บไว้นะครับเพราะว่าซื้อฮีตเตอร์มันจะมาแค่นี้มันไม่มีตัวล็อกมาให้เราต้องเก็บไว้ นะครับถอดออกมาเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็มาวัด เวลาจะสั่งซื้อมาวัดดูว่าเบอร์อะไรนะครับ อันนี้เบอร์สิบเบอร์ สิบห้านะครับหรือ สิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซนแล้วก็สั่งเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่เบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นยอดฮิตขายดี นะครับยอดฮิตขายดี หมดนะครับใน Lazada หมด เราก็จะสั่งเบอร์ใกล้เคียง สั่งเบอร์ใกล้เคียงเป็นร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบห้าแทนแล้วกันนะ ร้อยห้าสิบห้าเราก็จะ ขันยึดให้แน่น ก็จะมาโมนิดนึงเพราะเราจะรอไม่ได้ครับรอรอเบอร์ร้อยห้าสิบเป๊ะๆไม่ได้ ก็จะเป็นสั่งเบอร์ร้อย ห้าสิบห้า หรือสี่สิบแปดก็มีครับเบอร์ร้อยสี่สิบแปดมันก็จะฟิตเปี้ย ครับก็จะฟิตเปี้ยพอดีนะ โอเคครับวิธีตรวจซ่อมเครื่องต้มกา กาน้ำร้อนนะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ นะครับ boil แล้วก็ warm เห็นไหมครับ boil แปลว่าต้ม warm แปลว่าอุ่นเนี่ยมันมี ระบบอุ่นในตัวนะครับต้มต้มเสร็จแล้วก็อุ่น ครับตลอดเวลา โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ